อ้าย
แต่เขามันหมดเอ้า
อ้าย
มาใส่
โย่ เห็นวุ้นเส้นบ่
วุ้นเส้นไปใส่บุ
เอามันไปใส่ คือติดกันดีอยู่
โอ้ยติดกันจังไดเด้อนี่
โอ้เซาตีฮิตแล้วบ่
ตีเฮ็ดอิหยัง
ตีฮิตวุ้นเส้น
โอ้ยอยากตีปุ๊บไม่พุ่นนะ <laughs> จักพาเว้าหยังเนาะ
ไม่บอกไปเนาะโอ้ยจะเฮ็ดหยังเนี่ย
ซ้อมเมืองไก่
เป็นหยังไก่มันเป็นหยัง
เลี้ยงมาแต่โดนเนาะบ่ออกแม่แพ้ลูกจักเที่ยเว้ย
ห่วย
เลี้ยงเสียเวลา
มันก็บ่แพ้ตัว ตัวผู้บ่เซิงจักเทื่อเนาะ
ตัวผู้บ่เซิง
อืม
โอ้ย ก็ลองตัวแม่บอกให้มันเซิงเบิ่งดู
เอา
คันบ่ล่ำโลด
ก็เซิงเบิ่งติล่ะ
ไก่ขาวนะ
อือ นายเด้แลบลิ้นปันกะปอมกา
คันเซิงมันก็อาจสิแพ้อยู่เด้เนาะ
บ่
ใช่เซิงบ่ล่ะ
ลองบ่
หืม
ลองเบิ่งอยู่บ่
ห่วย
วุ้นเส้นสิบ่มาอีหลีบ่
โอ้ยเว้าหลายมันบ่มาดอก มันสิมาจั่งใดกันได้ไปหาเล่นหัวหลิกหัวแหลม โอ้ย
ลองเบิ่งอยู่บ่
เอาก็ลองตัว
ไปซะล่ะ ไปโฮมพุ่นบ่
ฮะ
ไปโฮมบ่
โอ้ยห้องนี้รถแล้ว
โฮมนี้รถบ่ มันสิบ่ต่ำบ่เนี่ย
ตำก็ได้หลายปองตัว อีหลีบ่
อืม
เอาก็เอาตัว
เอาก็เอาตัวปูผ้าแม่ อืม มันสะ
โอ้ยใจเย็นๆ
ปูปูปู ไว้แม่ไว้แม่ ไว้
พี่อ้าย เจ้าคือเฮ็ดจังซี่ เจ้าสิไปจดทะเบียนสมรสกับเขาได้จังใด ฮะ สิไปจดทะเบียนสมรสกับเขาเฮ็ดหยังเอ้ยคบเป็นมา10 ปีนั่นบ่จดทะเบียนสมรสกับเล่า
โอ้ยกับฟังกูก่อนแน่
ฟังบ่ได้แล้วอีนี่มึงมาหยังนี่
กูเป่างูสวัสด
มาเป่างูสวัสดิ์ได้จังใดสู้สิไปจดทะเบียนสมรสด้วยกันแม่นบ่
ได้ยินมาแต่ไส
เจ้าเว้าเมื่อกี้นี่ มันคือหยัง
มึงก็เป็นบ้าเนาะ
สิเป่า
ผู้ใดสิไปโจทย์
เห็นบ่น่ะมันเป็นตุ่มเต็มหลังอยู่นั่นน่ะ
แล้วมันเกี่ยวหยังกับจดทะเบียนสมรส
คือเว้าให้ฟัง
บ่แม่น ข่อยว่าบ่แม่นแล้วข่อยสิไปบอกเอื้อยข่อย
บ่
บอกมาอธิบายมา
กูว่า อันเจ้าไปจดทะเบียนสมรสแล้วบ่
นั่น
เราก็เลยว่าจังน้อยก็สิไปจด
ไปจดกับไผ
จดกับเอื้อยมึงกันตัว
กับเอ้ยเจ้าหันละ
มันแม่นสันบ่
เออ
คือบ่ได้ยินคำว่าเอื้อยข่อยจักเม็ด
โอ้หามึงเอ
เอามันบ่ทันได้เว้าออก้มามันตื่นก่อน
ย
เขากำลังสิเป่างูสวัสด์ให้กันนี่
เป่างูสวัสด์
เออ
บัดที่ข่อยเป็นเด้เจ้าคือบ่เห็นสิเป่า
เป่าแล้วมันบ่เศร้า
โอ้ คือสิโพดแท้ มึงลูกแม่อีนี่นะพี่อ้ายมึงถามหาอยู่นั่น
เบิ่งแน่นั่นน่ะ
พี่สาย
เห็นบ่นั่นตุ่มมันนั่นน่ะ
ตุ้มหยังนั่น
นี่งูสวัสด์
นี่ เห็นบ่
นั่นบ่งูสวัสด์นะ
เออ
มันเป็นจังซี่บ่
มันโตบ่คือกัน
อีปึก
เอ้ากูเข้าใจผิดบ่นี่
โอ้ยฉันเป็นปึกคักปึกแน่
มึงสิไปไสบ่นี่
งูก็บ่ดีเมื่อบ้านตัวกู
แม่บ่ถึกเป่ามึงกลับบ้านเลยเนาะ
เออ
มานี่
มันหยังบ่นี่
นั่งลง
นั่งลงเฮ็ดหยัง
สิเป่างูสวรรค์ให้
งูสวรรค์ งูสวรรค์หรืองูสวัสด์
สวัสดิ์
เป่าให้ข่อยเฮ็ดหยัง ข่อยบ่ได้เป็น
ว่าให้ฟัง
ข่อยบ่อยากเป่า ข่อยบ่อยากถือเป่า
คือว่าสิบ่มาไง
ข่อยบ่อยากถือเป่า
บ่อยากถือเป่าคือนอนลงซั่นน่ะ
ข่อยซ้อม เอาทำแม่เป่าให้ข่อยทำแม่
อ้ายบ่ไปจดนำเขาดอก
บ่แม่นดอกเจ้าตัวข่อย
สิจดก็สิจดกับอีหลานี่ล่ะ
บ่เป่าบ่เว้าแต่เรื่องจด
เป่า
เดี๋ยว
เป็นหยังอีนี่
เป็นหยัง
กูสิเป่าคือมึงหันตัวกูก็อยากถือเป่าคือมึงน่ะแม่มึงมาหยัง
เอาเกิบกูลืมเกิบ
มึงได้ลืมหยังอีกบ่ ฟ้าไปเถอะ ไป
มึงน่ะปะ
ไปใส่
กูอยู่ห้าไปลองทอง
ลองทอง กูสิเป่า
เฮ้ยไปเป่าคุณดีกว่า
กูสิเป่ากูสิเป่าไหม
เป่าคุณดีกว่า
โอ๊ย
มีถาแล้วมึงไป
โอ๊ย
โอ้ย หาวหมา โอ้ย มาเลยสแตกจักอัน จดแม่มันดอกทะเบียนสมรสนี่ ยาก